ก่อนที่จะไปรับชม เพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe และ Donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นะครับ
ปังปัง เป็นยังไงบ้าง ได้กี่คะแนน สิบนัดที่นายยิงไปทั้งหมดได้แปดสิบคะแนน อะไรนะ แปดสิบเองอย่างนั้นเหรอ ฮ่า เดี๋ยวฉันจะไปฝึกอย่างอื่นก่อน เธอไม่ต้องห่วง ฉันสัญญาว่าอีกไม่เกินสิบวัน ฉันจะยิงให้ได้เก้าสิบคะแนน ฮึ ไอ้เจ้าบ้านี่ แปดสิบคะแนนในระยะพันเมตร จริงๆแล้วมันก็เพียงพอที่จะเข้าหน่วยรบพิเศษแล้วนะ ฮึบฮึบฮึบ ก่อนที่นายจะสามารถปกป้องตัวนายเองได้ ให้ฉันปกป้องนายก่อนก็แล้วกัน ฉันคิดว่ามันน่าจะพอแล้วนะสำหรับการฝึกในวันนี้ ฉันจะพักสักหน่อย ก่อนที่จะกลับก็แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวก่อน บรรยากาศที่นี่ ทำไมมันถึงได้หนักอึ้งแบบนี้ล่ะ ฮะ แก นี่แกเป็นใครกัน พรรคพวกของฉันอยู่ใกล้ๆนี้นะ นี่แกพูดเพื่อชะลอเวลาอย่างนั้นเหรอ เป็นวิธีที่ไก่อ่อนซะจริง ฉันได้ตรวจสอบรอบๆนี้แล้ว พร้อมพรรคพวกของฉัน มันไม่มีใครอยู่แถวๆนี้หรอกนะ เดี๋ยวนะ มีสองคนอย่างนั้นเหรอ งั้น ทำไมฉันถึงไม่รู้สึกถึงตัวตนของอีกคนเลยล่ะ ทีนี้ แกก็ตอบคำถามของฉันมา แล้วฉันจะได้ให้นายตายอย่างสบาย นายอยากรู้อะไร ตอบฉันมาว่า ลั่วเชงอยู่ที่ไหน อะไรนะ นายไม่รู้อย่างนั้นเหรอ งั้น นายก็ตายไปซะ จังหวะนี้แหละ ปัง ปัง นั่นมัน พวกของมันอีกคนนึง งั้น คนที่ช่วยฉันไว้ก็คือ ลั่วเชง ลั่วเชง ฉันอยู่ตรงนี้ พวกมันเป็นพวกกลุ่มหมาป่างั้นเหรอ พวกมันมาตามล่าฉัน ฉันคิดว่าน่าจะเป็นพวกมันนั่นแหละ โชคดี ที่ฉันคิดว่ากลุ่มหมาป่ามันจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ดังนั้นฉันก็เลยหลบอยู่ใกล้ๆกับนายตลอดเวลา งั้น หลันซุยก็คอยปกป้องฉันตลอดเวลาที่ฉันฝึกเลยงั้นสิ ฉันคิดว่ามันจะลำบากมากขึ้นในครั้งนี้นะ พวกมันสามารถหลบการยิงของฉันได้ ทหารแบบนั้นไม่มีทางที่จะถอยง่ายๆแน่นอน พวกมันพูดอะไรกับนายบ้างหรือเปล่า พวกมันบอกเพียงว่า พวกมันกำลังตามหาลั่วเชงอยู่ พวกมันไม่รู้ว่าลั่วเชงคือใคร พวกมันแค่รู้ว่า ลั่วเชง อยู่ที่ค่ายฝึก ติ๊ก ติ๊ก เวนเอ้ย พวกมันไวมาก พวกมันอยู่ที่สามนาฬิกา ปัง ปิ้ง มีศัตรูโจมตี ทุกคนเตรียมพร้อม เจ้านั่นมันหลบกระสุนเธอได้อีกแล้วงั้นเหรอ เจ้านั่นใส่แว่น และยังมีทักษะที่ดี ฉันคิดว่า พวกมันน่าจะเป็นพวกกรงเล็บสีเงิน ฮะ กรงเล็บสีเงินอย่างนั้นเหรอ พวกมันแข็งแกร่งมากอย่างนั้นเหรอ เจ้านายของเจ้าพวกนั้นก็คือ หมาป่ากระหายเลือด เขาคือหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อตั้งกลุ่มหมาป่าขึ้นมา อีกทั้ง เขายังเป็นหนึ่งในสิบสุดยอดมือสไนเปอร์ของโลก เขาคืออสุรกายตัวจริงเลยล่ะ แย่แล้ว อย่างนั้นพวกพี่น้องของเราก็อยู่ในอันตราย มันไม่มีกองกำลังที่มากพอที่จะคุ้มกันให้นายเข้าไปได้ มันจะไม่ปลอดภัยแน่ ถ้านายจะเข้าไป นายหาที่ซ่อนซะ ฉันจะเข้าไปด้านในเพื่อบอกทุกๆคนเอง ฮึบ ปัง ปัง เพลง นี่ บัลลังก์กุหลาบ สถานการณ์ข้างนอกเป็นยังไงบ้าง ศัตรูกำลังโจมตี พวกมันมาจากกองกำลังที่แข็งแกร่งมาก นายสั่งให้ทุกๆคนอยู่แต่ในที่คุ้มภัยซะ แล้วอย่าให้พวกนั้นออกมา ฮ่า ถ้ามัวทำอย่างนี้ได้เสร็จมันหมดแน่ พวกศัตรูคือพวกที่เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ เราควรที่จะยึดจุดยุทธศาสตร์ที่สูงที่สุดเอาไว้ก่อน เป้ง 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 ไม่ ตรงนั้นมันมีจุดบอดมากเกินไป และพวกศัตรูยังแข็งแกร่งมาก ฉันจะปล่อยให้หลานซุยสู้กับเจ้าพวกสองคนนั้นเพียงลำพังไม่ได้ ฮะ นั่นมัน หลุมฝึกนี่ ดีละ ฮึบ ปัง ไอ้เวรนั่น ฉันจะจัดการแกแน่ แต่ก่อนอื่น ตอนนี้ ฉันต้องระบุพื้นที่ของศัตรูอีกคนก่อน ในการเผชิญหน้ากันระหว่างมือสไนเปอร์ทั้งสองคน สิ่งที่สำคัญก็คือความเร็วและความเงียบ โดยเฉพาะเวลาที่เผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่ง มือสไนเปอร์จะต้องมั่นใจก่อนว่า เขานั้นสามารถที่จะสังเกตทุกสิ่งทุกอย่างได้ แม้แต่สิ่งเล็กๆที่มีการเคลื่อนไหว ฮะ มันกำลังเข้ามาแล้ว มันกำลังมาทางนี้ ดูเหมือนว่ามันก็ต้องการที่จะลงมาที่หลุมนี้เหมือนกัน บรรยากาศโดยรอบตัวของเจ้าหมอนั่นดูแปลกกว่าอีกคนนึง เจ้านั่นคือคนที่สองสินะ ไปลงนรกซะ ปัง อ้าเวนเอ้ย ขนาดยิงตรงๆอย่างนี้ยังฆ่ามันไม่สำเร็จอีกเหรอ ปังปังปัง พวกมันอีกคน รู้ตำแหน่งของฉันได้เพียงเพราะฉันยิงออกไปแค่ครั้งเดียวเนี่ยนะ เขาสมควรที่จะเป็นลูกศิษย์ของหมาป่ากระหายเลือดคนนั้นเลย อืม สัญญาณฉุกเฉินได้ดังขึ้น ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น นายทหารทุกคนฟังให้ดี แยกกันออกไปเป็นกลุ่มๆละสามคน ตรวจแคมป์และตรวจค่ายฝึกให้ทุกซอกทุกมุม อะ นั่นมันหลันซุยนี่ ดีจังที่เธอไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร นี่นายไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฮะ นั่นมัน ลั่วเชง นายยิงโดนมันอย่างนั้นเหรอ เออ อาจจะใช่ครับ ตอนนั้นมันมืดมาก ผมก็มองไม่ชัดครับ แต่ที่แน่ๆ คือศัตรูยังไม่ตายครับ นายนี่ก็พอจะมีฝีมืออยู่บ้างนะ สมแล้วที่ฉันตั้งความหวังเอาไว้ ดีมากลั่วเชง นี่ถ้ามันมาถึงจุดที่ดักซุ่มได้แล้วก็ พวกเราก็คงจะอันตรายกันมากแน่ๆ นี่ฉันไม่คิดมาก่อนเลยนะว่านายจะอยู่ตรงนี้ นายไม่กลัวพวกมัน แล้วยังรู้เวลาที่ควรจะยิงอีก ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ผมก็แค่หลบอยู่ตรงนั้นพอดี โอเค ฉันวานให้นายไปรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้ไวที่สุด ส่วนนาย ลั่วเชง ตามฉันมานี่ นี่ฉันไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าพวกมันจะตามล่าคนที่ไม่มีชื่อเสียงแบบนายขนาดนี้น่ะ เธอกำลังจะบอกฉันว่า มีบางคน ยังไงก็ตาม มันไม่ปลอดภัยที่นายจะอยู่ที่นี่อีกแล้ว แต่ว่าศูนย์บัญชาการสั่งให้ฉันมาที่นี่นะ ฉันกลัวว่า ไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องนั้นเดี๋ยวฉันจัดการเอง โอเค ฉันจะทำตามที่เธอบอกก็แล้วกัน ชรอก่อนเถอะลั่วเชง ฉันจะไม่ยอมแพ้กับเรื่องนี้หรอกนะ ไอ้พวกกลุ่มหมาป่ามันส่งมาแต่พวกขยะไร้ค่าทั้งนั้น ณ สนามฝึกในวันต่อมา ฮึบฮึบฮึบ เอาแข่งขันกันหน่อย ฉันจะไม่ให้พวกขี้แพ้อยู่ฝึกที่นี่ต่อหรอกนะ ตึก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  โอ้ นั่นมัน
จบไปแล้วนะครับสำหรับพากย์ทุกอย่างที่ขวางหน้าตอนนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ แนะนำ และพูดคุยกันได้ด้านล่างเลยนะครับ และอย่าลืมไปติดตามพูดคุยกับพวกเราต่อกันได้ ในเพจ Facebook พากย์ทุกอย่างที่ขวางหน้ากันนะครับ